อะไรยังโอเค
กดดิ
โอเค
สวัสดีครับ วันนี้เรานำปลามาปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ เป็นปลาเป็นปลาดุกเผือกครับ ที่หายากตามธรรมชาติ เรามาทำบุญด้วยกันนะครับ
ปลาหมอเผือกก็มีค่ะ
นี่เป็นปลาหมอเผือกครับ น้อยตัวนักที่จะจะได้เจอครับเรามาปล่อยสู่คืนแหล่งน้ำธรรมชาติ ตั้งไข่ด้วยนะสองตัวเนี่ยสองตัวนี้ตั้งไข่เต็มท้องทุกตัวเลย ไปแพร่เพื่อไปให้แพร่พันธุ์
โอเค
อันนี้ก็ปล่อย
เอามากี่อย่างเนี่ย
เอามาสี่
ปล่อยแล้วไปไป
สี่
ปล่อยนะครับ
แล้วก็ปลาหมอครับ
อันนี้ปลาหมอครับ
ปลาหมอธรรมดา ที่เป็นสีทั่วไป
อ่า ส่วนเจ๊
ก็มีปลาไหลด้วยค่ะ ปลาไหล
ปลาไหลนะครับ
ปลาไหลอันนี้
ทำบุญครับ
ไปให้เล่นไปเลย
โอเคส่วนอันนี้
แล้วก็ปลาช่อนครับ
ปลาช่อน
ขอให้โชคดีมีชัย
อ่า โอเค
ทำการค้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปครับ
โอเคครับ
ไปขอให้โต ขอให้เจริญ ขอให้โตไวๆทุกตัว
สวัสดีครับ
ขอให้แคล้วปลอดขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย แพร่ลูกแพร่หลาน ให้เต็มบ้านเต็มเมือง สาธุ ด้วยบุญกุศลนี้ขอให้แผ่ไปให้ไพศาลถึงเจ้ากรรมนายเวร ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย โปรดรับผลบุญนี้ไว้ด้วยเถิด และขอพระเราที่ตรงนี้ ขอย้อนกลับมาหาครอบครัวข้าพเจ้า ให้ครอบครัวข้าพเจ้าอยู่ดีมีสุขโชคดีมีชัยทำการค้าขอเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไป เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงสาธุ
โอเคครับ